ต้อนรับเข้าสู่ Luxman Thailand ครับ วันนี้เรามีรถพิเศษอีกแล้วนะครับ เป็นรถแปลงร่างได้นะครับ และวันนี้ผมอยู่กับน้องอรินเป็น Product
Specialist ครับของทาง Deepal
Specialist ของ Deepal นั่นเองครับ และรถรุ่นนี้ก็คือ Deepal E ศูนย์ เจ็ด นานๆ เราจะได้เห็นบนถนนสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้เอามาที่บ้านกันเลยสำหรับรถรุ่นนี้มันแปลกเหลือเกินที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนี่ยทำไมเขากล้าเอามาทำตลาดบ้านเรา
มันมีกลุ่มลูกค้าครับที่สนใจรถ SUV คือ SUV มันก็ได้รับความนิยมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด
ฮะ
แต่ว่ากลุ่มที่เขาต้องการความอเนกประสงค์อ่ะเขาก็อยากจะได้ความใหญ่ของท้ายของกระบะที่เสริมเข้ามาด้วย
อ่า
เขาก็เลยออกแบบเจ้าตัวนี้ครับเพื่อให้ตัวท้ายของรถเนี่ยมันมีความอเนกประสงค์ที่ขับสบายด้วย
เดี๋ยวความน่าสนใจของรถรุ่นนี้เป็นอย่างไรชมเลยครับเอาครับมาดูดีไซน์ด้านหน้าก่อนครับ เริ่มจากไฟเลยฮะ ไฟหน้านี่ โอ้โห เป็นเหลี่ยมนะฮะ มีชื่อเรียกว่าอะไรฮะ
แอล อี ดี Star Ring
Star Ring
ครับ Star Ring
ใช่ไหมฮะ ก็คือวงแหวนของดวงดาว
ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นเหมือนวงแหวนล้อมรอบ
ดู detail ด้านในไฟนี่ โอ้โห ดูนะครับ มันมี detail นะเวลาเปิดนะ ดูผ่านๆไม่เห็นนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น daytime running light นะครับ ตัวเรียก Star Ring เนี่ยนะฮะ ตรงกลางฮะ โอ้โห เป็นรูปตัว Y ตัว Y หมายความว่าไง
เหมือนเป็นเงาของโลโก้
คือโลโก้ Deepal เออ
โลโก้ Deepal ที่เป็นแกนของตัวโลโก้
สังเกตดูนะฮะ รถคันนี้ที่หน้ารถไม่มีโลโก้เหมือนกับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด หรือ แอล ศูนย์ เจ็ด นะ โลโก้ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
เป็นการซ่อนกิมมิกไว้นิดนึง
ตัว Y เต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
และสะท้อนขึ้นบนล่างด้วยนะ ดู เนี่ย สะท้อนบนและล่างด้วย คือมันมี detail อะนะครับ ไม่ธรรมดา มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านล่างเห็นบอกว่าเป็นแฟลตใช่ไหม
ก็ครับ เป็นตัว Active Grill ครับ
เออ
เปิดปิดออโต้เขาเองเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการระบายความร้อนเขาก็จะปิดไว้เพื่อลดแรงต้านอากาศ
เปิดปิด auto อ่าแล้วก็มี
ครับ เซนเซอร์
Ultrasonic Sensor
ใช่ครับ รอบคันครับหน้าหกหน้าหกจุด
รอบคันกี่จุด
หลังหกจุด
เอาสิบสองจุดนะครับ
ทั้งหมดสิบสองเลยครับ
แล้วก็มาตัวนี้ นั่นหลอกฮะ <laughs> Air Curtain หลอกนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์นะครับ สังเกตไฟหน้านะ มันไม่ได้เรียบนะ นี่มีความนูนออกมานะครับ มีความนูน นี่มาถึงด้านข้างฮะ
ด้านข้างนี้ก็ให้ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาเลยครับ
จัดเต็มมิชลิน Pilot Sport โฟร์ เอสยู
เอช วี
วี นะครับ ขนาด
ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
สองหกห้า
สองหกห้า
สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด
ด้านในเนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับ เราครอบฝาไว้เพื่อเพิ่มเรื่องของ Aerodynamic ด้วย
อ่ากระจกมองข้างครับ มีกล้องนะครับ
ซึ่งก็เป็นตำแหน่งของ เอ็น เอฟ ซี ด้วย
อ่าตำแหน่ง เอ็น เอฟ ซี นะครับ อ่า เดี๋ยวโชว์การ์ดหน่อยดิ นี่ การ์ด เอ็น เอฟ ซี นะครับ ใช้แตะตรงนี้ ต้องตรงนี้ด้วยนะ
ตรงนี้ครับใช่
ต้องตรงนี้นะ รถจะถึงปิดเปิดได้นะครับ รถคันนี้ไม่มี
กุญแจ
กุญแจรีโมทไม่มี
มีเป็นตัว เอ็น เอฟ ซี แล้วก็
เอ็น เอฟ ซี
มีแอปพลิเคชัน
และแอปสำหรับมือถือเลย
ครับ
นะครับใช้แทนเลยนะครับเนี่ยพอแตะปุ๊บประตูเปิด นะครับกางมาให้เสร็จนะ จะปิดจะลง แตะปุ๊บ รถปิดให้นะครับ นี่พับให้ขึ้นไปบนหลังคาแหละแข็งแรงนะครับกี่กิโล
อันนี้ครับถ้าเราขนของไปด้วยแล้วขับไปด้วยครับก็ประมาณแปดสิบกิโลกรัม
อ่า แปดสิบกิโลกรัมนะครับแต่ถ้า
ส่วนถ้าถ้าจอดปุ๊บก็จะใส่ของขึ้นไปเอาเต็นท์ขึ้นไปกลางก็ใส่ได้สองร้อยกิโลกรัม
กางเต็นท์ สองร้อยเลยนะครับแต่อย่าเผลอนะ
สองร้อย
นี่กระจกนะ ทั้งบานเนี่ยนะ <laughs> อย่าเผลอไป ลงน้ำหนักนะยุ่งเลยนะนะครับยางหลังเท่ากันนะฮะ
ครับล้อหน้าหลังเท่ากัน
ช่วงล่างเป็นถุงลม
คันนี้ครับเป็นตัว All Wheel Drive Performance ก็คือจะได้ช่วงล่างช่วงล่างถุงลมแล้วก็มอเตอร์คู่
ตัวท็อป อ่า อ่า
หกร้อยแรงม้าด้วย
แต่ก็มีให้เลือกรุ่นรอง
จะเป็นโช้ค รุ่นรองลงมาก็จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็เป็นตัว
ก็เป็น อ่า
coil spring เข้าไป
คอยสปริง
ครับ
ทั่วไปนะครับมาดูไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับนั่นคือด้านท้ายนี่เองนะครับดูความลาดเอียงก่อนนะ ลาดเอียงของรถนะครับ โอ้โหท้ายมันลาดเป็นเหมือน fastback เลยนะ ดูสปอร์ตมากๆเออ
เป็นแบบ fastback ที่พี่แมนว่าเลยแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเจ้ารถคันนี้เนี่ยแหละ
ไฟท้ายเหมือนด้านหน้า
ครับทั้งข้างหน้าข้างหลังคือ
อ่า Starring เหมือนกัน
ขับมาเนี่ยจะเห็นเป็นวงแบบนี้เลยดูยิ่งใหญ่อลังการมาก
เออ นะครับซึ่งไอ้ท้ายกระจกแบบนี้นะพี่นึกถึง Honda รุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับในอดีตมันจะมีปัญหาเรื่องไอ้ตอนรถมาชนท้ายเนี่ยนะครับไอ้บานเล่มแตกเนี่ยคือแบบแพงแพงมากนะครับ
ตัวนี้ครับก็คือพื้นที่ด้านหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นที่เก็บของได้หมดเลยเป็นพื้นที่สัมภาระทั้งหมด
อ่า
การที่เราจะเปิดฝานะครับเราสามารถกดตรงนี้
อ่า กดด้านนี้
ค้างไว้นะครับ สองวินาที
ค้างไว้สองวิ นะ
จะเป็นการเปิดพื้นที่ของด้านหลังเนี่ยทั้งหมดเลย
เปิดทั้งหมดโอ้โห
มีตัว เทลเกตด้านล่างนี้แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยจะเลื่อนขึ้นไป
ใช้เวลาสักกี่วิเนี่ยกว่าจะเปิดเนี่ย
ประมาณยี่สิบวิครับ
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิทั้งหมด
นะครับก็เหมือนการเปิดหลังคารถเปิดประทุนนะนะ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่อันนี้แบบโอ้โหประโยชน์ใช้สอยนะครับ จะขนของขนอะไรนี่สบาย
ด้านในนะครับก็มีที่เก็บของด้านล่างให้อีกเป็นชุดซ่อมยางนะครับ
นี่ นะครับ
แล้วก็ตัวปั๊มตัวปลั๊กทั้งหลายด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวของ วี ทู แอล สามารถเสียบกับปลั๊กได้เลยนะครับ
วีทูแอล อ่ะสองร้อยสิบโวลต์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับทำหมูกระทะอะไรได้
มีปลั๊ก สามจุดห้ากิโลวัตต์ ใช่ก็เสียบมาวางตรงนี้หมูกระทะปิ้งข้างหลังเลย
อ่าวางไว้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นซับวูเฟอร์แล้วก็มีตะข่ายตรงนี้นะครับมีไฟู
เราก็มีร จุดยึดตามต่างๆจุดต่างๆเพื่อแบบว่าเวลาเก็บของเนี่ยครับมันได้แบบ
รูอ่ามีจุดยึดตรงนี้ เกี่ยวได้
เพิ่มความอเนกประสงค์ไปอีกนะครับ
อ่าแล้วก็มีตัวสวิตช์ตรงนี้ปรับอะไรได้บ้าง
เนี่ยครับด้านบนนี้ครับจะเป็นหลังคา
หลังคา
ตัวหลังคากระจกเราก็เลื่อนได้ครับ
เลื่อนอ่านี่เลื่อนได้นะครับ
เราก็เลื่อนได้
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฝาท้าย
เปิดท้ายอ่ะเปิด
หรือปุ่มเดียวก็จะปิดทั้งหมดเลย
อ่าปุ่มมาลองกด
ครับถ้ากดกดปุ่มนี้ก็จะปิดทั้งหมดเลย
ปึ๊บ ปิดทั้งหมดนะครับ เห็นบอกว่าแยกเปิดก็ได้
ได้ครับได้แยกเป็นฟังก์ชันได้
นะ สามารถแยกเปิดบานเล็กนี่ก็ได้
ใช่ครับแล้วก็ทุกบานนี่กันหนีบหมดเลยครับพี่แมน
ปลอดภัย
แต่ด้านหลังก็คือ
มีกล้อง
กล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หกตำแหน่งครับซึ่ง
หกตำแหน่ง
คันนี้เนี่ยมันก็จะรองรับตัว เอ ดี เอ เอส แบบ แอล ทู plus
อ่า
แล้วก็รวมถึงระบบช่วยจอด
ฮะ
ด้วย
และตรงนี้ฮะเป็นที่ชาร์จไฟครับกดมุมขวาล่างง่ายๆนะครับ ก็ชาร์จ เอ ซี ดี ซี ได้หมด
อันนี้ก็รองรับ
นะฮะ
เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์แล้วก็
หกจุดหก
คันนี้ครับเป็นเทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์แล้ว
แปดร้อยโวลต์โอ้ชาร์จเร็ว
ซึ่งรับดี ซี ได้ถึงสองร้อยสี่สิบกิโลวัตต์เลย
นี่
ครับ
ถ้าชาร์จ ดี ซีสามสิบถึงแปดสิบ
ถึงแปดสิบประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเสร็จเราปิดก็ล็อกตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บนี่ นะครับ
นอกจากความอเนกประสงค์ข้างนอกนะครับด้านในก็ทำเป็นที่พักได้ด้วยคอนเซปต์ของข้างในครับเขาจะแบ่งเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็หนึ่งระเบียง
อ่า เอางั้นเลยนะ
ใช่ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวไปดูข้างในครับเข้าไปดูข้างใน ด้านท้ายโอ้โหอย่างกว้าง รถคันนี้ยาวเท่าไหร่ฮะ ถ้า
ห้าเมตร
ห้าเมตรกว่า
สี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ
อ่านี่นะครับ
ฐานล้อก็คือสามเมตรนิดๆเลยนะ
อย่างกว้างโอ้โห เหลือ นะครับพื้น เรียบเลยมีแอร์ สองอันนะครับ ยู เอส บี ซี หนึ่งนะฮะตรงนี้เป็น
เป็นปุ่มกระจกข้างหลังครับ
ปุ่มกระจกหลังตรงนี้ปึ๊บนี่ โหเร็วมากนะขึ้นก็ขึ้นใช่ไหม ปึ๊บนี่ นะครับ สุดยอดนะครับมีตรงนี้ ดึงได้นะครับเป็นที่วางแก้วนะครับตรงนี้เป็นช่องอะไรฮะ
อันนี้ partition อยู่
เออเป็น partition นะครับอ่า
นะครับก็ต้องดึงสลักตรงนี้ก่อนดึงไว้ตลอดเวลานะครับเพราะว่า
ฮะ
ถ้าเราปล่อยปุ๊บเนี่ย เบาะจะติด
อ่าต้องดึงตลอดเวลานะครับ
ต้องดึงไว้ครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆพับมานี่ครับทีนี้เราไปฝั่งนู้นครับนะครับ
พับลงมา อ่า อ่านะฮะ
ก็พับมานี่
พับลงมา
ก็จะเห็นว่ามันมี partition ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับก่อนที่เราจะเอานี้ลงมาเนี่ยต้องลดกระจกลงมาก่อนก็ไปกดปุ่มเมื่อกี้
ใช่ อ่า กดปุ่ม ปึ๊บรถกระจก
ลดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาสลักตรงนี้ครับ พับมาแล้ว
อ๋อดึงมาเลยเหรอ
ดึงมาเลยครับนี่
อ๋อดึงมาเลย
มันก็จะต่อเนื่องกับพื้นที่ข้างหลังไปเลย
อ๋อนี่นะ ยาวเลยนะครับ
ครับ ถ้าเราซื้อทีวีหรือว่าอะไรยาวๆก็
โอ้โห
พาดเข้าไปนี่เลยครับแล้วก็ปิดหลังคาปิดเลยได้ปกติ
อ่า ปิดได้เลยนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นรถกระบะอย่างเต็มตัว นะครับเป็นรถกระบะแบบตอนเดี่ยวด้วยใช่ไหม
ตอนเดียว
เอาละครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับกดปุ่มเดียวครับ Zero Gravity ปึ๊บ นี่ครับเบาะก็จะปรับให้เราอย่างรวดเร็วนะครับนอนสบายนะครับในท่าที่แบบ ไร้น้ำหนักครับไม่มีจุดที่อวัยวะเราจะไปกดทับนะฮะกลับสู่ที่เดิมก็ปุ่มเดิมนะครับ ปึ๊บนะฮะเหมือนพักผ่อนเสร็จแล้วนะฮะก็ขับรถต่อได้
ซึ่งฟังก์ชัน Zero เราก็ให้มาทั้งคู่หน้าเลยครับป่า
อ๋อมีทั้งคู่เลยนะครับ
ทั้งคู่เลยครับหรืออีกกรณีหนึ่งครับเดี๋ยวผมโชว์โหมดที่เป็นโหมดแบบเหมือนวิลล่าในบ้านให้ดูก็คือเราจะนั่งตั้งแต่เบาะหลังพาดมาข้างหน้าเลยครับ
ไปที่เมนูไหนครับ
Scenario นี่ครับ มันก็จะเลือกได้ว่าเป็น resting mode หรือว่าตัว front cabin หรือว่า rear cabin นี่ครับ เราก็เลือกตัว front cabin เนี่ยจะทำให้ห้องโดยสารตรงเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับที่นั่งยาวๆเรากดตรงนี้นะครับ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเออให้เอาหมอนออกนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะพับตัวลงไปแบบนี้ทำให้เราอ่ะสามารถนั่งจากข้างหลังแล้วก็พาดขายาวมาข้างหน้าได้เลย
อืม
กดตรงนี้ครับ start adjusting
สามารถนั่งได้สบายๆ ขาขึ้นมาเลยนะครับ เบาะเลื่อนมา armrest นี่นะครับมาสบายไปพักผ่อนนะครับ แคมปิ้งนะฮะนั่งดูดาวได้นะครับ แผงประตูฮะ soft touch หมดนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์ที่แบบเนียนมากๆ ตรงนี้ก็เป็น power window นะครับ ที่เป็นแผ่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อก unlock นะครับ นี่เปิดประตูนะครับ สามารถกดเป็นเป็น e-latch นะ กดปุ๊บเนี่ยเบาะก็จะเลื่อนนะครับ ออกให้เราจะได้ออกง่ายๆนะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงนะฮะ กี่ตัวนะฮะลำโพง
สิบแปดตัวครับตัวนี้
สิบแปด ตัวครับ เป็นของ Deepal เองนะครับกำลังวัตต์
พันสามร้อย
พันสามร้อยนะครับพวงมาลัยนะครับ
ครับพันสามร้อยวัตต์
แปลกตาไม่มีโลโก้
คันนี้ครับ
<laughs> ไม่รู้เลย
คันนี้ป่าคือ
ยี่ห้ออะไร
เขาจะทำคอนโซลเป็นแบบเรียบๆ
เรียบๆมากๆนะครับมินิมอล
ใช่ครับเป็นแบบเหมือน ให้มีความรู้สึกโอบล้อมแต่ว่ามินิมอลสุดๆพวงมาลัยก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วย
เออ เนี่ย มีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับ นี่เป็นลูกกลิ้งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่วางของได้ใหญ่นะ ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรฮะ
เป็น ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ครับ
ยู เอส บี ซี เอ นะครับ อย่างละอันนะครับ จอก็กี่นิ้วเนี่ย
สิบห้าจุดหก นิ้ว
สิบห้าจุดหก
ครับเป็น Sunflower ก็จะหันตาม
อ่า
คนขับแล้วก็สามารถปรับทางนี้ได้
เออ ตั้งได้นะครับ ตัวตัวนี้เป็นอะไรฮะ เซนเซอร์ป่ะ
ตัว ดี เอ็ม เอส ครับ ตัว Driver Monitor System
ดีเอ็มเอส เออก็เป็นเกียร์ก็จะเป็นแบบตรงนี้นะ เกียร์พวงมาลัย นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ
ตรงพวงมาลัยครับป่าจริงๆมันมีลูกกลิ้งใช่ไหมครับ
เออ
ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาได้ใช่ไหมครับ
เออ
ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม shortcut ก็คือกล้องรอบคัน
อืมอ๋อมีกล้องรอบคันครับ
แล้วก็ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจริงๆมันเป็นตัว shortcut
อืมตั้ง
เราสามารถเซต ซ้ายซ้ายขวาได้ว่าจะให้กดแล้วเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งได้ เออ เนี่ย ตั้ง shortcut ได้
ใช่เป็นช่อง shortcut ก็ช่วยให้พวงมาลัยใช้งานฟังก์ชันได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
นะครับ เออ ข้างหน้ามีเก๊ะป่ะ
ไม่มีครับอันนี้
อ่าไม่มีก็อยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่ครับเราให้เราให้ที่เก็บของด้านล่างนี้แล้วก็ตรงกลางนี่ก็คือเป็นตู้ขนาดใหญ่เลย
โอ้ครับ เห็นบอกมีแอร์ไหม
มีมีเป่าลมเข้าไปข้างในครับก็คือรักษาความเย็นได้ประมาณนึง
มีเป่าลม เออ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้ที่ชาร์จ
Wireless Charger ครับ มีฝั่งซ้ายฝั่งนี้ครับ ก็คือห้าสิบวัตต์
อ่ากี่วัตต์ห้าสิบวัตต์
ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็มีตัวลมเบา
มีลมเป่า อ่า นะครับ ข้างเดียวนะ
ข้างเดียวครับ
มีข้างเดียวครับ ข้างบนเป็นอะไร
อ่า เป็นกล้องในห้องโดยสารนะครับมีปุ่มเป็น
อืม
เอส โอ เอส กับตัว Hazard Light
อ่า
ไฟฉุกเฉิน
เป็นไฟอ่ะ
ไฟก็แตะครับใช่
อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นมีไฟเหมือนกันนะครับ
นะครับด้านบนก็จะมีลำโพงครับถึงสี่ตัวครับด้านหลังก็มีแล้วก็ตุ่มเล็กๆนี่ก็จะเป็นตัว
ลำโพง
voice control
อ่า
เอาไว้รับเสียงของการสั่งงานด้วยเสียงได้
ครับกระจกเต็มบานนะครับเต็มหลังคาเลย นี่ไปข้างหลังนะครับ
กระจกนี้ก็กัน ยู วี นะครับ
กัน ยูวี
ก็ถือว่าช่วยให้ ประเทศไทยเราอยู่ได้ง่ายมากขึ้น
ตรงนั้นจะเป็นโลโก้อะไร
เป็นตัวแพลตฟอร์มของคันนี้ครับ เอส ดี เอ ครับ
เอส ดีเอ
เป็นลูกเล่นที่เขาติดมาว่าเออ คันนี้เป็นแพลตฟอร์ม เอส ดี เอ นะ
อืมมีตัว
Head Up Display ครับ
นะครับ display ให้นะไหนดูนะครับนี่ แล้วก็แอร์ตรงนี้ นะครับ
แอร์จะเป็นแบบซ่อนครับ ก็คือเราปรับทิศทางกันตรงนี้
ซ่อนแอร์ อืม
ใช่
ไม่ได้เป็น manual
ครับเรื่องของฟังก์ชันหน้าแอร์นี่ก็จะมีที่ให้ปรับเบาะด้วย
ด้านใน
ซึ่งตัวนี้เขาก็จะให้เบาะเป่าลมมาสี่ตำแหน่ง
อืม
เราก็เลือกได้เลย
อ่า อ่าเย็นเลย
ตัวนี้เราก็จะมีพวกการเปิดปิดไฟหน้าเรื่องของ การปรับกระจกข้างหรือว่าการ ละลายฝ้าอะไรเงี้ยตรงตรงนี้หมดเลย
อืม
นะครับ การเซตตำแหน่งเนี่ยก็เบาะคู่หน้าก็จะเป็น memory ทั้งคู่นะครับ แล้วก็
ฮะ
ตัวเซต position ต่างๆ ก็คือต้องกดตรงนี้เข้าไปแล้วก็
อืม
อ่า memory ได้
ฮะ
ครับ ส่วน ตัวเรื่องของกระจกมองข้างก็ปรับตรงนี้เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม
เข้าไปก็กดที่ที่ตัวพวงมาลัย อันนี้ก็จะเป็นปรับของตัวพวงมาลัยครับ ความสูงสูงต่ำเข้าออกก็ปรับที่ตรงนี้
อืม
ซึ่งฟังก์ชันหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ต่อไปก็เป็นเรื่องของการปรับกระจกปรับอะไรครับอยู่ด้านนี้ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบทั่วไป
ฮะ
แล้วก็ นะครับก็จะมีโหมดของตัว Easy Load ของตัว Suspension ด้วย เพราะเนื่องจากตัวนี้มันเป็น
อ๋อขึ้นลงได้
มันเป็นตัวถุงลม
อ่าลงลม
ก็จะเป็นปรับความสูงต่ำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นได้ครับ
ลงต่ำได้
ปรับความสูงไฟปรับอะไรอย่างนี้ได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัว All Wheel Drive ครับ มันจะมีโหมด ที่เป็นโหมด Custom เนี่ยที่จะมีมากกว่าคนอื่นก็คือสามารถปรับ ความสูงต่ำและก็ความแข็งของตัวช่วงล่างได้
อืม ฮะ
เนี่ยครับ เข้าไปที่ตรง Custom ปุ๊บก็จะมี นอกจากพวก การ regen หรือว่าการส่งกำลังต่างๆ แล้วเนี่ย พวงมาลัยเป็นยังไงแล้วเนี่ยยังมีช่วงล่างครับเป็น low medium high แล้วก็ self adaptive ก็คือตัวที่บอกว่ามันปรับตามพื้นถนนไปเอง แล้วก็เรื่องของความแข็งเราก็สามารถเลือกแบบ อ่าสปอร์ตหรือว่าจะเป็น standard ก็ได้อ่า soft หรือ
อืม
standard ได้สปอร์ต
อ่า
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆ
นี่ก็
อยู่ตรงหน้านี้
ฮะ
ส่วนเรื่องของ Intelligent Drive ก็คือเรื่องของ เอ ดี เอ เอส ครับ เราก็มี เป็นแบบ แอล ทู plus เราก็สามารถเลือกเปิดปิดการเตือนต่างๆ
อืม
จากตรงนี้ได้
อืม
ซึ่งจริงๆ การโชว์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเตือนแบบรอบคัน
ฮะ
ตรวจจับรถได้รอบๆรอบๆคันเลย
อืม
เรื่องของหน้าจอครับก็เซตองศาของจอได้ครับว่าจะให้หันซ้ายหรือหันขวา
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องความสว่าง โทนสีจะเป็นยังไง อันนี้หรือ Head Up Display
อืม
โชว์มากโชว์น้อย ปรับสูงต่ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเรื่องของบางทีเนี่ยจริงๆมันมีโหมด Criteria กับ Snow Ground ก็คือ ถ้าเมืองหนาวเขามีพื้นหิมะ ตัวหนังสือมันเป็นสีขาว ถ้าปรับตรงนี้จะกลายเป็นสีส้ม เพื่อให้มันเห็นตัวหนังสือได้นะครับอันนี้ก็เป็นหน้า display ต่อไปเรื่องเสียงครับลำโพง
อืม อ๋อ
สิบแปด ตำแหน่งก็มีให้เลือกปรับความเสียงของ Media Navigation การสั่งงานด้วยเสียงหรือว่าการโทรศัพท์นะครับ การเตือนต่างๆมีหมดแล้วก็เรื่องของเสียงนอกตัวรถที่แบบว่าเวลาเราขับช้าๆแล้วให้เสียงออกข้างนอกก็อยู่ตรงนี้
อืมอืม แล้วมีไมค์ไหมออกนอกตัวรถ
อ๋อ นั่นเป็น S S ศูนย์ ห้า S ศูนย์ ห้า ครับ
อันนี้ไม่มี
ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด preset ของตัวเสียงเพลงที่เขาจะ
อ่า
ปรับมาให้เราอยู่แล้ว เราก็เลือกได้เลย Immersive Dynamic ครับ
อ่า
ต่อไปเป็นตัว Connect ก็คือต่อกับบลูทูธได้
connection
ซึ่งตอนนี้จริงๆ ทีมหวัง รถของแจ็คสันหวัง
รถแจ็คสันหวังนั่งแล้วนะคันนี้นะ
จริงๆแล้วก็คือนั่งแล้วครับคันนี้เลยครับคันนี้
โอ้โห
ต่อเองเลยครับ ก็ตอนนี้รองรับบลูทูธแล้วก็เดี๋ยวจะมี โอ ที เอ เป็นเรื่องของตัว Android Auto แล้วก็ CarPlay อีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวแอปทั่วไปของเราเนี่ยครับ
อืม
ที่เราเคยเปิดโชว์ตัว Scenario ไปแล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องของการช่วยจอดกล้องรอบคันใช่ไหมครับ การตัวอัดตัววิดีโออัดรอบคัน ซึ่งรวมถึงตัว Sentry Mode ด้วยก็จะอยู่ในนี้ เราก็สามารถกลับมาดูวิดีโอของเราได้มีอัลบั้ม
อ่าเป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมที่ถ่ายไว้
กล้องวงจรปิดเวลามีใครมาอยู่รอบๆของเราเนี่ยครับ
อืมอ่า
ถ้ามีใครมาอยู่ใกล้ๆปุ๊บเขาก็จะอัดเก็บไว้ให้เรา จริงถ้ามีแอปมือถือเขาจะเตือนเราด้วย
อืม
Tencent Way Tencent Way เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวที่รวมแอปทั้งหมด พวกสื่อต่างๆ เราสามารถดู YouTube ได้ ฟังเพลงได้ หรือว่าจะชมพวกข่าวสารต่างๆ วิทยุต่างๆ ในนี้ได้
อืม
ซึ่งต้องหยุดรถเท่านั้น อันนี้อันนี้ก็คือ YouTube เลย
อันนี้เป็นมีซิมไหมในใน
มีครับ มีซิมอยู่ในตัว
ในรถอะมีซิม
มีซิมมีสัญญาณให้นะครับ อันนี้ก็คือตัว วี ไอ พี Co-Driver ที่บอกว่าเป็นช่วย Memory ฝั่งของคนนั่งข้าง
อืม
เราสามารถล็อกอินเข้าไปครับ แล้วก็ในนี้มันจะสามารถเก็บได้ประมาณ หก user เราก็จะมาเลือกว่าเราเป็น user ไหน แต่ต้องล็อกอินก่อนครับ
อืม
แล้วก็แต่ละ user เนี่ยก็จะเก็บได้ สาม ตำแหน่ง ก็คือมีตำแหน่งที่นั่งปกติ ตำแหน่ง Zero Gravity แล้วก็ตำแหน่ง Make Up Make Up ก็คือจริงๆเหมือนเป็นสำรองครับ ว่าเราชอบนั่งอีกแบบหนึ่งเรานั่งแบบไหน ก็กดอันนี้ก็จะสะดวกในการใช้งาน หรือบางคนผู้หญิงแต่งหน้าก็เลยเรียกว่าเป็นโหมด
อืม
Make Up เขาจะถอยออกมาแล้วก็แต่งหน้าทาปากอะไรก็สะดวกยิ่งขึ้น
อืม
ก็คือให้ความสะดวกสบายทั้งคู่หน้าเลย
นะครับเดี๋ยวก็เปิดฝาโปร่งหน้าดูนะครับมีอะไรบ้างดึงสองทีนะนี่เป็นฟรังก์นั่นเองนะครับสามารถจุได้
ร้อยสามสิบเอ็ดลิตรครับแล้วก็
กิโล ร้อยสามสิบเอ็ดลิตรแต่ร้อนนะนะใช่ไหม
ครับมันก็จะมีอุณหภูมิอยู่ประมาณนึงก็
มีอุณหภูมิอยู่จะมาใส่ของเย็นอะไรไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นะเดี๋ยวละลายนะครับ
แต่ก็เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารอีกอันนึงก็สมมติเราอยากจะใส่อาหารร้อนอยู่แล้ว
อ่า
ก็ใส่ไว้ตรงนี้มีกลิ่นอะไรก็ไม่เข้าไปรบกวนข้างใน
ใช่นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปขับกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อยนะฮะพร้อมออกเดินทาง แต่คันนี้จะต้องปรับด้วย <laughs> บนหน้าจอ เพราะว่าปุ่มเนี่ยอยู่บนพวงมาลัยถูกไหม
ครับก็
มันมีอะไรบ้างที่ต้องปรับ
คือตอนก่อนขึ้นมาก็ต้องปรับพวงมาลัยกับกระจกมองข้างใช่ไหมครับซึ่ง
อ่า
ของคันนี้จะเป็นไฟปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลย ก็คือถ้าพวงมาลัยครับเข้ามาที่ตัวขับขี่เนี่ย
ใช่ ตัวขับขี่
แล้วก็ลงไปที่ด้านล่างเป็น steering wheel ครับ
อ่า
start adjust ปุ๊บก็ใช้
ใช้
cursor ทางขวาเนี่ยปรับ
เคอร์เซอร์ขวานะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ปรับพวงมาลัย เข้าออกก็ด้านนี้ ซ้ายขวานี่ เข้าออกนะครับ นี่ แล้วก็ ตัวกระจกมองข้างนะครับ
กระจกมองข้างครับ
ก็ต้องปรับ นี่นะครับ เหมือนกัน ซ้ายขวาปรับจากตรงนี้
เลือกซ้ายเลือกขวาได้
นะฮะ เลือกนะครับ
ตัวนี้โหมดการขับขี่
Memory Seat ได้ใช่ไหม
Memory Seat ได้ทั้งคู่เลยครับ
ได้ทั้งคู่กี่กี่คน
ถ้าของคนขับเนี่ยเป็นสามตำแหน่ง แต่ว่าของคนนั่งข้างเนี่ยมันจะเป็น user ที่เข้าไปในโหมด ตรงนี้ครับ มันจะสามารถ login เป็น วี ไอ พี แล้วก็สามารถใส่เป็นหลายๆคนได้ตรงนี้ตาม user ที่ล็อก login เข้าไป
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็ได้มาทั้งคู่เลยที่แบบเซตได้ว่าจะเป็นที่นั่งปัจจุบันหรือว่า Zero Gravity Seat หรือบางคนอยากจะแต่งหน้า
อ่า
save ไปอีกอันหนึ่งนั่งไกลๆ
เอาเหรออ๋อปรับแบบสามตำแหน่งไปเลย
ได้มีที่กดกดได้เลยใช่ ใช่ครับว่าคนหนึ่งจะ save ได้สามอัน
ใช่ไหม
แล้วก็ save ได้ประมาณหกคน
สามอันเลยอ๋อ อ่าเอา
ใช่ครับ ตัวเรื่องของการขับขี่ครับก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ เป็น Eco Comfort Sport แล้วก็
อ่า
Custom ตัว Custom เนี่ยสามารถปรับความตัวนี้มันเป็นตัว All Wheel Drive ตัวท็อป ช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ก็จะปรับความหนืด ความแข็งความสูงได้ตามตรงนี้เลย ถ้าเราไปเลือกที่
อ่า
Custom
อ่าเกียร์เป็นเกียร์พวงมาลัยนะครับ
ครับโอเค
อยู่ด้านขวานะครับ กระจกหลังอาจจะมีเส้นนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะว่าเป็นท้ายแบบนะกระบะลงล่างถุงลมนะครับ เจอถนนแบบมีหลุมมีบ่อนี่ก็สบาย นุ่มนวลครับ ซึ่งเห็นบอกว่าช่วงล่างถุงลมเรานี่เป็นแบบไหน
เป็นแบบ Adaptive ครับ คือถ้าเราเลือกโหมดทั่วไปเนี่ย
Adaptive ด้วย
เขาจะเป็นช่วงล่างที่เป็น Adaptive คือปรับความหนืดตามพื้นถนนที่เราเจอ
อ่า
ถ้ามันพื้นมันไม่เรียบเงี้ยเขาก็จะซับแรงเอาไว้ หรือถ้าแบบอยากชอบแข็งๆก็เลือกสปอร์ตครับ ก็จะลดความสูงลงมานิดนึง แล้วก็จะแข็งขึ้น
อ๋ออ๋อมันปรับความสูงได้
ทำให้ตัวปรับความสูงได้ด้วย
กี่เซน กี่มิล
ถ้าเป็นตัวโหมดสปอร์ตนะครับ มันจะลงประมาณ สามสิบ เซน
ลงมา
ลงมา สามสิบ เซน แต่ว่าตัวความความสูงจริงๆ มันปรับลงต่ำได้กว่านั้นอีกได้ ห้าสิบ
อ่าเดี๋ยวมาลองระบบ
เซน
Adaptive Cruise ใช่ไหม
Cruise Control ครับ ตัวเอ
อ่ามี
ดี เอ เอ เอส ของคันนี้
อะไรบ้าง
ก็มีครบเลยทั้งหมด พวกปรับความเร็วตามคันหน้า ควบคุมให้อยู่ในเลนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือจะเบี่ยงรถรถใหญ่ให้ด้วย แล้วก็ช่วยเปลี่ยนเลนได้ด้วย
อ่า
เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว
ช่วยเป็นเลน
ครับ
อ่า ทำไง
ก็ลองกดฝั่งที่เป็นเกียร์ครับ ลงสองที
ลงสองที หนึ่งสอง
ครับ
อ่า เข้าละ
ทำงานแล้ว ทีนี้ก็ปรับความเร็วได้ทางซ้ายครับ scroll ขึ้นได้
โรขึ้น
ก็จะเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็ว
ต้องต้องปล่อยพวงมาลัยแล้วเพราะว่าเขาจะถ้าเราถ้าเราจับปุ๊บเขาจะออก
อ๋อพวงมาลัย อ๋อ
ทีนี้ก็ถ้าป๋าจะเพิ่มความเร็วก็ scroll ขึ้น
อ๋อ
มันก็จะปรับความเร็วว่าล็อกเท่าไหร่
อ๋อนี่ ล็อกเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ครับ ซึ่งสมมติว่า
นี่ตอนนี้ร้อยหนึ่งนะครับนี่ร้อยหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ร้อยอ่าแล้วเป็นไงนะ <laughs> please อ๋อต้อง
ครับอ๋อ คอยจับจับพ่อคอยคอยจับเขาไว้ด้วยครับเดี๋ยวลองข้างหน้านะครับลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูก็ได้ครับเขาจะดู
ต้องจับพวงมาลัย ซ้ายอ่า
ถนนไว้ให้ว่าอ่าเอาอย่างไงนะเขาจะเริ่มอ่านแล้ว
อ่านี่นี่ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ
เขาก็จะเปลี่ยนให้เองเลย
จะเริ่มเปลี่ยนเลนได้เองนะครับดูนะครับ โอ้โหเสียวกันนะ
ไปเองเลยนะครับ
แล้วก็ปิดไปเลี้ยวป่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหยุดเอง
อ๋อหยุดเองอ๋อ
ใช่แล้วเขาก็จะขับเลนนี้ต่อไป
อ่า
นะครับเขาจับสีส้มนี่คือเขาหลบเขาจะพยายามเบี่ยงออก
อ่า
ให้ถ้าเป็นรถใหญ่
อ่า อ๋อ แต่เราเราเอามือวางก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
ได้ครับได้ครับแต่คือแต่คือต้องต้องไม่หน่วงเขาเพราะว่า
เอามือจับพวงมาลัยก็ได้ ต้องไม่หน่วงต้องไม่
ถ้าเราดึงเข้าไปว่าเหมือนเราจะขยับเราจะขับเองเลยใช่
อ๋อเราจะขับเองอ่า
เอ ดี เอ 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 เอ
เอ ดี เอ เอ เอ
เป็นแบบ แอล ทู plus
อ่า
ซึ่งคันนี้มันก็จะรวมถึงตัวระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย
อ่า จอดแนวไหนได้บ้าง
จอดได้หมดเลยครับจอด
ได้ทุกแนว
ช่องอ่าขนานหรือว่าในซองอะไรเงี้ยได้หมดเลยถ้าเขาถ้าเขา detect เจอเขาก็จะให้ให้เราเลือกว่าอ่ะช่วงช่องนี้นะช่องนี้นะอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อ
แต่ต้องมีลายเส้นถนนให้ชัดเจนเขาจะได้รู้ว่าเป็นช่องจอด
อ่า นี่เขาก็จะสแกนหมดนะว่ามีรถอะไรอยู่ข้างๆ
ใช่ครับว่าเป็นรถอะไร ใช่ครับเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็เขาจะคอยดูถ้าเป็นรถใหญ่เขาจะคอยหลบ
อ่า รถคันนี้ก็แรงมากๆแรงม้าถึง หกร้อยม้า
เกือบหกร้อยม้าเลยใช่
โอ้โหแรงบิดเท่าไหร่
หกร้อยสี่สิบห้า
หกร้อยสี่สิบห้านิวตันเมตร
นิวตันเมตร นิวตันเมตร
นะครับ range คันนี้ก็ สบายสบาย เท่าไหร่
ถ้าตัว All Wheel Drive ครับอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ห้าร้อยเก้าสิบ เอ็น อี ดี ซี
เอ็น เอ ดี ซี
อ่าขับจริงก็ ลดไปร้อยเองอ่ะ
ก็ประมาณห้าร้อย
อ่า
ครับแล้วก็ช่วงล่างที่แบบ จะนุ่มนวลก็ได้จะลุยก็ได้
อ่า
จะซิ่งก็ได้
ใช่นี่นะคอสะพานอะไรนี่เก็บสบายนะครับนุ่มนวลถ้าเทียบกันโช้คถุงลมนะกับตัวสปริงในรุ่นรองอ่ะ
อืมครับ
เป็นไงบ้าง
คือถ้า เรื่องของการเก็บอาการแน่นอนครับถุงลมมันจะเก็บอาการจับพื้นได้ดีกว่าตัวสปริง
อ่า อ่า
แต่ก็ก็แลกมากับเรื่องของบางคนที่อยากจะสัมผัสกับพื้นอยากจะรู้สึกถึงพื้นหรือว่ามีความ
อ่า
firm อะไรเงี้ย
อ่า
ถุงลมอาจจะไม่ได้รู้สึกได้เท่ากันกับตัว coil spring ทั่วไป
อืมเอารถจ๋าๆนี่ชอบแบบอืมต้องรู้สึกต้องรู้สึก
เพราะรถจะ ต้องรู้สึกต้องอ่านถนนต้องสัมผัสถึงหินอะไรเงี้ยต้องไป coil spring แต่ถ้าแบบอยากนุ่มนวลขับ
อ่า อ่า แต่คันนี้นี่ลูดไปเลย
ยาวๆไกลๆรูดเลยครับมันจะแบบว่า
ลูดแบบนุ่มนวลเลย
ล้อเขาจะเก็บ ตัวช่วงล่างจะเก็บให้เราเหมือนเราไม่รู้สึกอะไรเลยว่าพื้นมัน
อ่า ขรุขระ
ขรุขระ
อ่า
อย่างเมื่อกี้ป๋าแมนขับผ่านฝาท่อขับผ่านอะไรมา
ใช่โอ้สบายเนียน
เนียน
รูดไปได้เลย แต่ป๋าชอบอย่างนั้นมากกว่า เพราะป๋าอายุเยอะแล้ว <laughs> สะเทือนมากไม่ไหว อันนี้อยู่ในโหมด comfort
อันนี้ยัง comfort ครับป๋าลอง
อ่าลองสปอร์ต
สปอร์ตไหมครับ
อ่า
มาแล้ว
โอ้ โอ้ มีเสียงด้วย
มีเสียงให้ด้วยแต่ละโหมดจะมีเสียงของตัวเอง
นะครับ อ่า เต็มตัวหนึ่งสองไป โอ้โห หกร้อยมาโอ้โห เรียกว่าเหมือนเรือเลย
กระโดดออกไปเลยครับ
โดนไปเลย แรงจริงครับ เหลือเฟือจริงๆหกร้อยม้า ศูนย์ถึงร้อย
สี่วินาที
สี่วิเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ top speed สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ก็ถือว่าไม่สูงเพราะว่า
เป็นรถไฟฟ้า
อันตรายแล้ว
อ่าใช่ รถไฟฟ้าเขาจะล็อกไว้เท่านี้แหละ
สองร้อยยี่สิบรถไฟฟ้า แปดสิบร้อยยี่นี่ โอ้สบายสบายใช่ไหมเพราะ torque นี่มาเหลือเฟือ ไหนลองแปดสิบร้อยยี่ดู
ใช่ครับ
คือแบบกดปุ๊บมาเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ แต่นี่ช่วงล่างมันปรับเองวะ
ใช่ครับถ้าเป็นสปอร์ตมันจะคือ firm ขึ้นแล้วก็จะลดความสูงลงมานิดนึงเพื่อให้มันเกาะถนนดีขึ้น
อ๋อ แต่ดูมันเหมือนเหมือนหน้ามันเชิดเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
กดปุ๊บมันจะ
เออ แต่มัน <laughs> พี่ว่าทำไมมันไม่ firm ดูมันอาจจะแบบเสียวอ่ะ <coughs> ก็เหมือน
มันจะลอยขึ้นไปหน่อยหนึ่งนิดนึง อืม มันมันเป็นด้วยข้อตัวรถตัวรถมันยาวด้วยครับ
มอเตอร์มันปัด เออ
ด้วยว่าแรงมันส่งมันจะแบบมันจะมีความสะบัดนิดนึง
เออ มีสะบัดไปเอาครับ
อืม
หลังจากที่ได้ไปขับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่ารถคันนี้มีจุดเด่นนะครับของเขานั่นคือความอเนกประสงค์นะครับ บวกกับความสบายของช่วงล่างถุงลม มาพร้อมกับความแรงนะ หกร้อย ม้านี่กดไปเปิดนี่หน้า ไปก่อนเลยนะครับ แรงจริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้กระชากนะ สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองนอกเมืองไปลุยทางฝุ่นน้ำท่วมก็ได้ ฝนตกหนักนี่สบายลุยไปได้เลย เพราะว่ารถสามารถปรับ
เราก็ยกขึ้นมาได้
ยกขึ้นมาได้ สูงสุดเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบเซน
สองร้อยยี่สิบ เซน ราคาของรถรุ่นนี้มี สอง รุ่นนะครับ
เริ่มต้นนะครับเป็น rear wheel drive ครับหนึ่งมอเตอร์ราคาที่หนึ่งหกเก้าเก้า สามร้อยสี่สิบสองแรงม้าครับ
แรงนะนะ
แรงแล้ว
แต่ใครอยากได้ไปสุดนะครับ ก็ต้อง
ตัว performance all wheel drive ครับสองมอเตอร์หกร้อยแรงม้า
นี่
ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใครอยากดูตัวจริงครับ ไปดูได้ที่โชว์รูม Deepal ทั่วประเทศนะครับ มีก็ห้าสิบกว่าสาขาแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมป๋าแมนและน้องอลินต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ